โอเคครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ operator นะครับ หรือเป็นเครื่องหมาย อืม ใช้คำว่าเครื่องหมายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า oper operator dot php นะครับ โอเค ใส่แท็กนะครับ จากนั้นเรามาดู operator กันครับว่ามันจะมี operator อะไรบ้างที่สามารถใช้งานได้ operator ในการคำนวณนะครับ ก็อย่างเช่น อ่า ผมให้ number ตัวเลขตัวที่หนึ่ง เอาเป็น หนึ่งร้อย ตัวเลขตัวที่สอง num สองนะครับ เป็น สี่สิบ number ตัวเลขตัวที่สามก็คือ num หนึ่งบวกด้วย number สอง คืออะไรครับ ลองปริ้นตัวที่สามดู ค่าที่ได้คืออะไร คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่คือการบวกนะครับ เป็นการเอา number หนึ่งเนี่ย บวกด้วย number สอง ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ข้างล่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าเป็นลบล่ะ ผมจะให้ number หนึ่ง ลบด้วย number สอง ดูซิว่า number สาม จะมีค่าเท่าไหร่ ขอลองรันดู มีค่า หกสิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย number หนึ่ง ลบด้วย สี่สิบ number สอง ก็ได้ หกสิบ คูณล่ะ คูณก็มีนะ คูณคือ หนึ่งร้อย คูณ สี่สิบ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สี่พัน นี่คือ โอเปอเรเตอร์การคูณนะครับ คือ สี่พัน โอเค คูณ แล้วก็มีหารด้วย หารคือ หนึ่งร้อย หาร สี่สิบ ได้ค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ลองรันดู สองจุดห้า นี่ค่า number สาม นี่กลายเป็น float หรือว่าตัวตัวเลขที่มีทศนิยมเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น modulo เขาเรียกว่า modulo นะครับ แปลเป็นไทยก็คือเป็นการหารเอาเศษ หารตั้งหารขึ้นมาเลยครับ แล้วดูว่าเหลือเศษเท่าไหร่ หนึ่งร้อย หาร สี่สิบ เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น number สาม จะได้เท่าไหร่ ได้ ยี่สิบ ไหม อ่า นี่คือการหารแล้วเอาแต่เศษมาเป็นผลลัพธ์นะครับ คือสัญลักษณ์ modulo หรือหารเอาเศษ ทีนี้ การยกกำลังก็มีนะ เราใช้ดอกจันสองอัน เอ่อหนึ่งร้อยยกกำลังสี่สิบเป็นเท่าไหร่ครับ เยอะมากเลยนะ <laughs> เยอะเกินไปเดี๋ยวเอาเป็นสองพอ ก็คือ number ตัวแรกเนี่ยคือหนึ่งร้อย ยกกำลังสอง คือนำสองเนี่ย หนึ่งร้อยยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งหมื่นเนาะ อ่ะผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งหมื่นนะครับ โอเคนี่คือเครื่องมือทางคณิตศาสตร์นะครับผม โอเค ต่อไปเราจะดู เครื่องหมายต่อไปนะครับก็คือ อ่า ชึบ นำหนึ่งคือหนึ่งร้อยนะครับถ้าใส่บวกบวกเข้าไปอย่างนี้ผลลัพธ์คืออะไรครับ เป็นการเพิ่มค่าขึ้นหนึ่งนะครับ ลองปริ้นดูนะครับว่า นำหนึ่ง มีค่าเพิ่มหนึ่ง เดิมมันเป็น หนึ่งร้อยนะครับเพิ่มหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ แล้วถ้า ลบลบนี้ล่ะ หนึ่งร้อยลบลบหนึ่งลบลบก็คือลบหนึ่งก็คือ เก้าสิบเก้านะครับ นี่เป็นเครื่องหมายลบลบกับบวกบวกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวดูว่าคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ